สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเนาะวันนี้ทั้งช่องสาวลาวพารวยก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดถ้ำลำไย วัดของพระอาจารย์สายเขมรเนาะเพื่อที่สิมาตามตัวเลขแนวทางต่องวด วันที่ 16 กันยายน2565 เนาะว่าพระอาจารย์สิมีตัวเลขให้เฮาเป็นตัวใดเนาะมาฝากมาต้อน FC ทางช่องสำหรับตัวเลขแนวทางเลขที่ เลขดับของพระอาจารย์เนาะก็ดับดีเนาะดับอีหลี ดับสนิทเลยเนาะเจ็ดสองดับอยู่อีหลีเนาะเฮาก็มาตามอีกเนาะว่าสิเป็นจังใดประจำงวดวันที่ 16 กันยา 2565 เนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากลับไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการ พระอาจารย์นำกันเลย
กราบนมัสการค่
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
ะ
อ้าวสาธุเจริญพรปีไหนหวยบ่เข้าก็จะพากันว่านํอยู่
เอ้า อันมาครบบนล่างมันก็แตกทั้งบนทั้งล่างเนี่ยค่ะ
แตกอยู่นะมันจับคู่บ่ถือกันตัว
เอาไก่เพิ่นไปจับเอาเนาะเพิ่นผู้เพิ่นจับเอาเพิ่นก็อยากได้เนาะค่ะ ก็มาตามให้เพิ่นนะคะ
แต่ อ่ามีผู้ถือผู้ฮ้อนมีผู้จับถือจับเอ้ยบ่นี่
เอาไปเพิ่นก็เอาไปวิ่นใส่กันแล้วเพิ่นก็ว่าอยากได้นะคะ ก็เลยมาตามให้เพิ่นอีก
อืม ตามเขาไปตัวเฮ็ดจังไหนอ่า มันก็มาตามสูตรนี่นะมันก็บ่แมันสูตรไผแหล้วก็สูตรปลายปากกานะ
ค่ะ
อ่าสูตรปลายปากกาเฮาน่ะเฮาก็เขียนเอาตามปลายปากกาน่ะเอาตามสูตรเฮาน่ะ
ค่ะ
อืม
เลขดับ FC ก็คือว่าดับคักดับแน่ว่าอาจารย์เพิ่นเรียกร้องเขามาอีกเด้สำหรับเลขดับเขานี่
เลขดับบ่ทันได้ดับดอก
ว่านได้ดับ
อยาก บ่อยากดับแต่เลขดังเขาเจ้าน่ะแต่ว่าบ่ทันได้ดับดอกมื้อนี้
ทาเลขดังหมดเลยนี่
ถ้าเลขดังสิดับเลขดังเขาเจ้า
<laughs>
พวกนี้72
บ่มีฮอนหัก
คิวกรุ๊บ
คิวกึบ
เจ็ดสองคิวกรุ๊บ
ครับ
อ่า
บ่มีเลยเนาะ
บ่มีจัก
ดับสนิทสิทธิ์หามลงเลย
อ่าหามไปเลยบ่ต้องไปเฮือนะพระเจ้า
ค่ะ
อ่าคือบอกโยกหนึ่งมันเป็นหวยสัญจร
ถ้าเอาซอแซมานี่รู้สึกว่าเลขดังแล้วเด้ค่ะ ซอแซมาล่ะ
ตัวใด
ว่าหาสองกับอันสามหกสามเจ็ดนี่แหละค่ะ ดังมากเลยได้งวดนี่
โอ้ยอย่าไปซื้อมันเสียเงิน
อุ้ยแม่นบ่ค่ะ
อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ
อย่าเฝ้าดับของเพิ่นหลายค่ะ
อ่าอย่าไปซื้อมันบ่มีดอกเอาแต่ของเฮาหั่นพอ
ตัวใดค่ะบ่มี
ซึ่งห้าสองสองห้า
หาสองนี่บ่มี
ห้าสองสองห้าบ่มีหกสามสามหกเจ็ดนี่อีกล่ะเจ็ดสามสามเจ็ด
จ้ะ
เอาแต่ของเฮาน่ะก่อน
อืม
อ่าเพราะเนี่ยแปลของผู้ใดดอกก็อย่าเชื่อได้น่ะค่ามันดับบ่อยู่คือเจ็ดสองมันอย่างค่ามันดับบ่อยู่ผู้หนึ่งว่าเลขดับก็ดับเจ้าของความคือว่าน่ะตัวออกก็แม่น
ค่ะ ค่ะเพื่อไผสิซื้อไผสิว่าสิมาอีกเนาะค่ะแปดสามตัวเก่า
อ่า เออก็บ่ฮู้จักว่าสิมาตัวเก่าบ่ได้คิดจักหน่อยว่าสิมาตัวเก่าเพราะว่าไล่ไปนี่ก็ติดตัวเก่าเลข
ค่ะ
อืมเอาเลขเข้าน่ะเอาที่ครบ
มามาครบ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวบนล่างนี่
มาครบบนล่าง แมน
พระอาจารย์ให้
อ่า
มาถูกรอบบ่ค่ะ
การนั้นแหล้วก็มาทุกรอบเนี่ยก็ผิดยี่สิบห้างวด ผิดหนึ่งครั้งก็คือผิดนี่ได้มันอ่าผิดงวดที่มันออกแปดศูนย์เจ็ดกับเก้าสองเนี่ยของเฮาบ่มีเฮามีแต่หกสองนะ
อืม ค่ะ พระอาจารย์จำให้เลยอยู่บ่ค่ะในคลิปนี้
อ่าแต่แต่ว่างวดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหันก็ก็เฮาก็ให้ถือหนึ่งเจ็ดอันว่า
ค่ะ
แต่มันหังบ่มีในสูตรตัวนั้นเฮา
ค่ะ
มันติดแต่ศูนย์
อืมค่ะ
อืม วันนี้พันได้จับให้วันนี้
เออในคลิปนี้สิสิปล่อยแต่เจ็ดตัวซะก่อน
ปล่อยเจ็ดตัวไปก่อน
มาครบซะก่อนนะคะเนาะ
อ่าเจ็ดตัวมาครบบนล่างไปซะก่อน
ค่ะ
อ่ามื้อนึงก็บอกไปแล้วว่าเก้ากับสามมาตัว เห็นบ่
ค่ะ
เก้ากับสามมาตัวถ้าเก้ามาสามดับ อ่า
ค่ะ
เก้ามาสามดับ อ่า ถ้าสามมาเก้าดับ
ค่ะ
อืมเก้าบ่มา
สามมาอีหลีเนาะ
สามมา
เกาดับไปเลย
อ่างวดนี้ก็จังค่อยพิจารณากันเอาเข้าเก่าเจ็ดตัวไปซะก่อน
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ดตัวไปซะก่อนไผสิว่าเอาสูตรไผมาปล่อยก็เอาแต่เพิ่นสิว่า
ค่ะ
อ่า คือของเฮาก็เป็นของเฮา
ค่ะ
อ่า ผู้ใดเชื่อก็ซื้อบ่เชื่อก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
อ่า
เจ็ดตัวมาครบบนล่างเนาะคะเนาะ
แม่นเจ็ดตัวมาครบบนล่าง อ่าเจ็ดตัวมาครบบนล่างเฮาก็เขียนไว้ซะก่อน
ค่ะ
ใกล้มือใกล้เว้นเฮาก็จังค่อยเหนียวค่อยจับเอาไหม
ก็คือว่าถ้าตอนนี้นั่นคันปล่อยไปแล้วนี่ก็พระอาจารย์ยังบ่ทันจับให้ให้ FC จับเองก่อนเนาะค่ะเนาะ
ให้จับไปเองก่อน
ค่ะ จับเองก่อนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังแมันบ่ค่ะพระอาจารย์นี่
อืมย้อนหลังเอาย่างให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ย่างให้เพิ่นเบิ่ง
เอาพี่น้องเบิ่งสถิติย้อนหลังของพระอาจารย์นะคะ
ซูมเข้าไปใกล้ๆซูมเข้าไปมันเห็นหน้าจอเขาเจ้าสิบ่เชื่อเราว่าสิว่าเราสำนักอื่นมาปล่อย อืมสถิติเราก็มีเราก็ลงก่อนหมู่โลด
ค่ะ เอาพี่น้องมาค่ะ
บัดมื้อสุดท้ายมื้อเลขออกจั่งค่อยมาเอาใหม่
มาฟังพระอาจารย์อธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
อืมนี่ล่ะเจ็ดตัวมาครบบนล่าง
ค่ะ
ที่เฮ็ดไว้ให้เห็นบ่
ค่ะ
เฮ็ดไว้ให้อืมนี่แหละที่ว่ามันผิดนี่
ค่ะ
อันนี้ตามสถิติจ้อๆบ่ได้เอาสถิติยาวคันเฮ็ดยาวมันก็เบิดหลายหน้ากระดาน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋องวดที่ผ่านมาแปดสามสามสอง
อ่า นี่แปดนี่สาม
ค่ะ
นี่นี่สามนี่สองมาครบ
ค่ะ
มาครบเลย
ครับ
อ่ากันว่ามาครบบนล่างก็ต่างแต่ว่ามันติดอยู่นี่เจ้าหนึ่งดอก ติดหาสามเจ้าหนึ่ง
อ๋อมามาแต่หลัง
มาแต่ล่าง
อ๋อค่ะ
วันนั้นมากอะเก้า
ค่ะ
สี่
ครับ
หนึ่งสี่
ครับ
ค่ะ
แปดสาม
ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็สี่สอง
ครับ
ค่ะ
อ่าวันหนึ่งอันกับแปดสาม
ครับ
ค่ะ
สามสองบนล่างบ่
ค่ะ
อ่า
ครับผม
นี่แหละเฮ็ดไว้ซ้ำนี่งวดนี้มีอยู่นี่ มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะเอาตามสูตรเฮา
ค่ะ
เพิ่นสิดังมาแต่ไสก็สร้างคันรุดคือรุดของเฮาคันถือคือถือของเฮา
ครับ
ค่ะ
เออเฮาก็บ่ได้ไปของผู้ใดมาเพิ่นสิดังมาตัวใดก็สร้างคือภายในเจ็ดตัวนี้ของเฮาบ่มากก็คือบ่มาเท่านั้น
ครับ
คันเลขเจ็ดตัวนี้คันสิมันไปออกเบิ้ลทุกตัวก็มันไปออกนะนะอยู่ในนี่เลขติดก็มีอยู่ในนี่อยู่ในนี่มีเลขติด
ค่ะ ค่ะ
เลขติดมี FC เอดมินผัวเฮาก็เอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาย่านเบิ่งว่ามันสิเป็นตามาหรือบ่เป็นตามา
ค่ะ
อ่าอยู่ในนี่เอาไปจับเบิ่งเอาไปวิ่นเบิ่งเอา
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเลขเด่นกะมีแต่ว่าหังบ่ทันในลงให้
บ่เรียนให้ยักตัวเลยบ่ค่ะ
อ่า บ่ทันในเด่นให้จักตัว อยู่ในนี่มีฮอดบน
ครับ
อยู่ในมีฮอดบน งวดนี้เด้
ครับ
ขั้นตามเลขติด มีฮอดบน งวดที่สิมาเนี่ย
ค่ะ
วันที่สิบหกกันยา
ครับ
มีเลขติดบนก็มี ติดล่างก็มีหืมนี่คืองวดงวดที่ห้องผ่านมากเลยมันบ่
ค่ะ
เก้ากับสามมาตัว ถ้าเก้ามาสามไม่มา ถ้าสามมาเก้าหมดนั่นบ่
ค่ะ
อ่า มันสามารถเคยบอกไว้ว่าหนึ่งสองสามเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
หลักหน่วยบนล่างนั่นบ่
ค่ะ
บอกอยืนบ่ชิปก่อนเนาะอ่าเป็นหลักหน่วยบนล่างสามกับสองคือหลักหน่วยบนล่างก็มาอีดี
ค่ะ
ครับ
หลักหน่วยบนล่างก็คือถือว่าได้
ครับ
อ่าแต่ว่างวดนี้อยู่ในนี่ก็บ่ทันได้บอกหรอกว่าไปจังใดมาจังใด
ค่ะ แต่ว่าพระอาจารย์มั่นใจว่ามีทั้งบนทั้งล่างมาค่ะ อยู่ในเจ็ดตัวนี้
มีงวดนี้มีขั้นตามสถิติเฮานะ
ค่ะ
ตามสถิติเฮามามันต้องมี อืมคือนี่เฮาเริ่มนี่หกเก้านี่ก็หกนี่ก็เก้าเก้าหกกันบ่
ครับ
ค่ะ
อ่าศูนย์สองเฮาก็มีแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เฮามาหลุดงวดหนึงนี่ของเฮามันติดศูนย์อ่า มันติดศูนย์เจ็ดของเฮามีศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่นบ่
ค่ะ
อ่าศูนย์สามสี่ห้าหกของเฮามันมี อันนี้มันออกเก้าสองเก้าสอง
ค่ะ
ของเฮามีหกสองอ่า แต่ว่า อันนี้เฮามีมันมีศูนย์มันออกศูนย์เจ็ดแต่งวดนั้นบัวฟันไปศูนย์เจ็ดถือกันบ่
ครับ
อ่า ให้ศูนย์เจ็ดงวดต่อไปก็ให้หนึ่งเจ็ดนั่นบ่
ครับ
อ่า คือหลักสิบนี่มันต้องมี ให้เฮาสังเกตเบิ่งว่าเลขหลักตัวตัวนี้เป็นหลักหน่วยอ่าตัวนี้เป็นหลักสิบอ่าตัวนี้เป็นหลักสิบ
ครับ
อ่านี่ตัวนี้เป็นหลักสิบ
ครับ
อ่า
เอาเลย
นี่เห็นบ่นี่ศูนย์ศูนย์คือหลักสิบออกแปดศูนย์เจ็ด
ครับ
หนึ่งคือหลักสิบออกสี่หนึ่งเจ็ด
ก็
ครับ
เห็นไหม
ลงเ
ครับ
อ่า
ปลี่ยนชื่อช่องใหม่
มางวดเนื่อนตัวนี้เขามันหลุด มันติดหาสามล่างตัวเดียว
ช่องใหม่
ครับ
ติดหาสามล่างตัวเดียว บาดนีงวดทัดไปที่มันติดห้าสามล่างเก้าคือหลักสิบออกสี่เก้า
อาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบ
ครับ
กับหนึ่งสี่เห็นปะ
อืม
ครับ
อ่างวดวันนี้ที่ออกแปดสามของเขามีหลักสิบคือแปดสาม
ของบ่าวกุ้งพารวยกับชบา
ครับ
อ่าออกแปดสามแล้วก็สี่สอง
ครับผม
บนล่าง
ครับ
งวดเรื่องหันเขามาจับตัวนี้บางเรื่องหันจับเอาเจ็ดมันมา
ครับ
จับเอาเจ็ดมันมาเคลื่อนแปดสามตัวเก่า
อาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบ
อ่า กับสองกับสาม
จับเจ็ดมันมาแปดเนาะ
แมน
ครับผม
แต่งวดนี้ขั้นตามหลักมันมันก็จะอยู่คือเก่ามัน
อืม
สิจับเจ็ดบ่ครับงวดนี้
กาบ่ฮู้จักคือกันก็จังค่อยพิจารณาเบิ่ง
อืมอืมชาวบ้าน บ่ให้ลง
พิจารณาเบิ่งเดี๋ยวใกล้ๆมือก่อนแต่ว่าเลขติดอยู่ได้นี่มี
ยากก็ยัง
สองตัวมาหนึ่งตัว
บ่ทันได้ลงสบาที่ลงอยู่
ถ้าตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งบ่มา
สบากับบาวกุ้ง
อยู่ได้นี่
ค่ะ
ครับ
ชาบาชาบาชาแนลกับบาวกุ้งพาด้วย
อ่า อ่า เนี่ยอยู่ได้นี่
อืม
ครับ
ภายในเจ็ดตัว
เออมันมันเข้าเลขตัวเก่ามันออกเลขตัวเก่าเลขบ่ถูก
ผมก็ว่าน่าสิแม่นเจ็ดละมั้งผมว่า
กะกะเฮาพิจารณาเบิ่ง
อืมเฮ็ดมาแล้วอยู่อยู่ในช่องของสบาเดี๋ยวจะเบิ่งของสบากับบาวกุ้ง
อ่า อันเขานี่แหละเฮาพิจารณาเบิ่งว่าหลักตัวหนานี่มันแล่นได้ส่ำใด
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งงวดสองงวดสามงวด
บ่ทันได้มาเที่ย
สี่งวดห้างวด มันแล่นมาหางวดงวดนี้มันหลุดคือกันกับงวดนี้
มื้อนี้
ครับผม
อ่า เห็นบ่มันมันหลุดไปตัวนี้
ล่ะ
แล้วมันมาเข้าเรียงงวด แล้วมาหลุดตัวนี้ให้พิจารณาเบิ่งภายใน
อยู่วัด เอ่ออาจารย์วัดป่าสายเขมร
หกเจ็ดแปด
ครับผม
อาจารย์วัดป่าสายสายฟ้าแลบ
อ่า อ่า
ครับ
นี่แหละ มาหนึ่งตัว
ค่ะ
ครับผม
อ่าอ่าอยู่นี่ล่ะอยู่นำเพิ่นนี่ล่ะอยู่นำอาจารย์
หกเจ็ดแปดมาหนึ่งตัวเอาแค่นั้นพอ
ครับ
สายเขมรนี่ล่ะนี่
อ่าเอา
เอา
ถ้าคลิปนี้เขาไปจับเบิงไผที่ว่าเอามาแต่
ว่ามา
ฟังดีๆนะพี่น้อง
สำนักไหนกับว่าอ่า
ของเพิ่น
เนาะหกเจ็ดแปดมาหนึ่งตัวถือว่า
อ่าหกเจ็ดแปดมาหนึ่งตัว
พระบาทอยู่นี่ล่ะ
ถือว่าพระอาจารย์รุดปากบอกแล้วได้นี่
อ่าก็นั่นล่ะ
อืม
นะคะเนาะเอา
หกเจ็ดแปดมาหนึ่งตัวอย่าจับไปประกบกัน
แอดซอครับพี่น้อง
ค่ะ
อืม
ซอเกือบถึงบางอ้อครับ
อ่าเอา
สุดท้ายก็ได้นะพี่น้องเนาะตัวตัวเด่นมาแล้วล่ะค่ะ
เออเออ
อ่า
เอาไปเอามาได้ตัวเล่นน่ะได้พี่น้องถือว่าแอดสอดเก่งอยู่พี่น้องจนได้ตัวเด่น
อ่า อ่า ที่แรกว่าสิบ่ลง FC ทั้งช่องเพิ่นก็โทรมาหลายว่า
ค่ะ
ปูปูอย่าเพิ่งลงเด้อซั่นคันบ่คันบ่ลงก็จำเป็นก็คือ
ค่ะ
คอนเทนต์เขามาหลายก็คือว่าคันเฮา
ว่าคันเรียน
ค่ะ
ลงช้าเขาก็ว่าเฮาเอาของเขาไปลง
อยู่ในหันละเลขดับก็ได้เลขดับก็ร้อยมาให้
ค่ะ
เฮา
ครับผม
กันก็เจ้าน่ะ
ก็ต้องลงไปก่อนเขาอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท้ายคลิปนี้ FC มินพวกไม่ออกตั้งช่อง
เอออยู่ในหันในช่องเขานั่นน่ะมันสิพาอยู่
สายเขมรผ้ารวยฉบาผ้ารวยเบากุ้งผ้ารวยสาวเล่าวผ้ารวยและก็
มื้อนี้ล่ะมื้อนี้ล่ะ
วิไลให้โชคครับ
วีไลให้โชคนะ
ครับผม
ติดตามมันโลด
ที่ได้มาติดตามที่เฮาตามแนวทาง
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งตัวเลขแนวทางเจ็ดตัวมาครบบนล่างแล้วเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอไปพิจารณากันแล้วเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง ประจำงวดวันที่ 16 กันยา 2565 เนาะเอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆ จากทางช่องเฮาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกัน ทุกคู่ทุกคนเนาะสบายดี。